ฮัลโหลสวัสดีนะคะลูกค้านะคะ วันนี้นิชาจะมานำเสนอลูกบันไดไม้ประดู่แดงนะคะ ลูกค้า เป็นไงคะลวดลาย เจอลวดลายเข้าไปเหมือนต้องมนไหมคะลูกค้านะ ลายไม้นะคะ ค่อนข้างจะแบบว่า อ่า สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าลวดลายของประดู่นะคะ ประดู่แดงนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้จะเป็นประดู่แดงนะคะ เป็นลูกบันได อ่าความยาวจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะคะ ลูกค้านะคะ ส่วนความหนาของเราจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ ลูกค้านะ ความหนาสองนิ้ว อ่า ความกว้างก็อยู่ที่อ่าหน้าสิบสองนะคะ ลูกค้า นะคะ หน้าสิบสองเป๊ะๆนะคะ ลูกค้านะ ความกว้าง อ่า ชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมดอ่า ห้าสิบลูกนะคะ ลูกค้าห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดลูกนะคะ มันจะมีมา เกินมาลูก ห้าสิบเอ็ดลูกสวยๆเลยนะคะ มาดูด้านข้างกันนะคะ อ่า ชุดนี้นิชาจะตีขอบตีลายให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ เรามาดูลวดลายใกล้ๆกันนะคะนี่นะคะ นิชาจะตีลายให้เรียบร้อยนะคะ เดินลายเรียบร้อยเลยนะคะ ลายจะอยู่ข้างๆนี้นะคะ นี่นะคะ ตีลายจนสุดความยาวจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่าลูกละราคาจะอยู่ที่ลูกละ สองพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้า สองพันห้าร้อย นี่ราคารวมส่งนะคะ รวมส่งไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนะคะนิชาส่งถึงที่นะคะ พร้อมยกลงให้เสร็จสรรพนะคะ ลูกค้านะลูกค้ามีหน้าที่จ่ายตังอย่างเดียวนะคะ นะคะ นั่งดูตอนเอาลงแล้วก็จ่ายตังอย่างเดียว ก็ เป็นอันเสร็จนะคะ ลูกค้านะคะ มาดูลายนะคะ แก่นๆเลยนะคะ ลูกค้ามาดูนะคะ แก่นๆเลยนะคะสำหรับลวดลายนะคะ นี่นะคะ ไม้แก่นๆจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ตาเขาจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยนะคะสำหรับ คือนิชาก็จะจะเลือกต้นที่โตนะคะ โตที่ว่าแบบพอดีเราทำนะ เพราะว่าหน้าสิบสองนี่ค่อนข้างจะเลือกจะเลือกต้นที่โตแล้วนะคะร้อยกว่าแล้วนะคะ ถึงจะทำออกมาได้พอดีนะคะ นี่ดูด้านข้างนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆนะคะ นี่นะคะ ด้านข้างนะคะ เราลบมุมเรียบร้อยนะคะ ลูกค้านะ ลบมุมให้เรียบร้อยนะคะ ท่านพร้อมเอาไปใช้งาน ขัดแล้วก็ลงสีได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นไม้ที่แบบ มันไม่ใช่ตำหนินะคะ มันจะอยู่ด้านข้างที่เป็นไม้แก่นที่แบบจังหวะที่ว่าความยาวตรงนั้นเราก็ต้องตัดพอดีเนาะ ค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับไม้นะคะ นะคะ ด้านข้างนะคะ นี่นะคะ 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 ไม้เราจะเป็นตาเลยนะคะ ตานี่คือแบบ เป็นตานี่คือไม้แก่นแล้วนะคะ คือไม้เหมือนกับว่าโตโตโตร้อยกว่าแล้วนะคะ อ่า ส่วนกระพี้ก็จะมีบ้างนะคะ ลูกค้าไม้ประดู่เป็น อ่า มันเป็นเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้ว เรื่องกระพี้ต้องมีบ้างนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหาไม้โตที่แบบโตที่ไม่ให้ติดกระพี้เลยเนี่ย เราเราไม่ได้นะคะ ลูกค้า คือเราอย่างนั้นเราก็จะแบบประมาณเราโค่นแล้วเข้าเนื้อเรานะคะ คือพอโตมากช่วงข้างก็ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะลูกค้า เราต้องตัดทิ้งเอาแต่แก่นข้างในโดยที่ไม่มีกระพี้เลยเนี่ยโอ้โห เราก็จะแบบประมาณการว่าเราต้องหาต้นที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ เวลาเอาทิ้งไปมันก็จะไม่นั่นนะคะ ก็จะจะแย่คนผ่านะคะ ลูกค้า กระพี้มีแน่นอนค่ะ สำหรับประดู่แล้วก็มะค่าคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วสำหรับการติดกระพี้นะคะนะ แต่ถ้าอ่ะดูข้างๆอาจจะดูเหมือนกับขาวเยอะนะคะ แต่จริงๆข้างในอ่ะ ข้างในก็จะ อ่าตัวตัวแผ่นก็จะมีแค่นี้นะคะ ลูกค้านะ ติดแค่ข้างๆอย่างเงี้ยค่ะนะ เขาก็จะมีติดอย่างเงี้ยนะคะ แค่แค่นี้นะคะ บางแผ่นก็จะไม่ติดเลยที่ตัวที่ว่าไม้โตเยอะมากๆก็จะไม่ผิดไม่ติดนะคะ ลูกค้านะ ทีนี้เราไม่สามารถที่จะหาไม้โตได้มากๆ เพราะว่า เวลา เวลาเราเราเหมาสวนนี่คือเราต้องเหมาแบบ เหมามาทั้งสวนทั้งเล็กทั้งโตนะลูกค้านะคะ เราถึงจะได้เหมือนกับว่าเราจะทำราคาเนี้ย เราพอจะได้บ้างนะคะ ลูกค้าถ้าเอาแต่ต้นโตอย่างเดียวอ่ะเราจะ คือเราจะทำแล้วมันเหมือนกับไม่ได้อะไรนะลูกค้านะต้องเข้าใจแม่ค้าบ้างนะคะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ ความสวยงามนะคะประดู่แดงนะคะลวดลายเขาก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือราคาลูกละ สองพันห้าร้อย พร้อมส่งและพร้อมลงของเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนิชาพร้อมส่ง แต่ขอให้สั่งเยอะหน่อยนะลูกค้า สั่งน้อยๆแล้วก็ส่งส่งฟรีก็ไม่ไหวนะคะ ส่งฟรีแบบ มันไม่เยอะอย่างเงี้ยสิบลูกอย่างเงี้ยลูกค้าไม่ไหวอะค่ะ ลูกค้าต้องต้อง นั่นเองนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เนี่ยเราตีลายสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ลูกค้าท่านใดต้องการนะคะ ก็ติดต่อนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ นะคะ เรามาดูลายเขาใกล้ๆนะคะ เนี่ยนี่คือลายของประดู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะลูกค้านะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ ลายเหมือนดังต้องมนไหมคะลูกค้า <laughs> ลูกค้าท่านใดที่ชอบชอบชอบไม้นะคะชื่นชอบไม้ก็จะ ก็จะ จะดูไม่ไม่เบื่อนะคะสำหรับลวดลายไม้นะคะ ไม้แต่ละไม้แต่ละแต่ละชนิดลวดลายเขาจะไม่เหมือนกันนะคะลูกค้านะแต่ละชนิดนะคะ ความสวยงามก็แตกต่างกันเนาะแล้วแต่คนชอบนะคะลูกค้า สำหรับบันไดส่วนมากลูกค้าจะสั่งประดู่จะเป็นส่วนเยอะนะคะส่วนใหญ่เพราะประดู่เขาจะทน ทนที่สุดนะคะลูกค้านะ ทนแดดทนฝนนะคะ อ่าสนใจทักนิชามาได้นะคะลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะลูกค้าค่ะ